บทที่ 4201 ในบรรดาเจ้านายหลายคนที่ตระกูลเฟยส่งมาส่วนใหญ่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้จากทั่วทุกมุมโลก นอกจากอาจารย์ศิลปะการต่อสู้ของจีนแล้วยังมีอาจารย์หลายคนที่ศึกษาศิลปะการต่อสู้ของประเทศอื่นๆในด้านศิลปะการต่อสู้ระหว่างประเทศเทควันโดในเกาหลีใต้คาราเต้ในญี่ปุ่นนินจุดซึมวยไทยบราซิลจิวจิตสึและการต่อสู้มวยและการต่อสู้แบบตะวันตกของยุโรปและอเมริกามีสถานที่ทั้งหมดและพวกเขายังเป็นทิศทางศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก อย่างไรก็ตามศิลปะการต่อสู้เหล่านี้ส่วนใหญ่ในประเทศอื่นๆไม่มีวิธีการทางจิตทางภายในที่สมบูรณ์และส่วนใหญ่ของพวกเขาเพียงแค่ตีผิดพลาดและชนกันเพื่อหาวิธีที่จะทำทักษะภายในเล็กน้อย และนิกายศิลปะการต่อสู้หลายแห่งในประเทศจีนได้ค่อยๆสูญเสียวิธีการภายในและจิตใจของพวกเขาดังนั้นความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของพวกเขาจึงไม่สามารถเปิดช่องว่างขนาดใหญ่กับศิลปะการต่อสู้อื่นๆในขั้นตอนนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้มากมายจากประเทศอื่นๆที่สามารถยกระดับความแข็งแกร่งของตัวเองให้อยู่ในระดับเดียวกับศิลปินการต่อสู้ ระดับ 5 ดาวหรือ 6 ดาวในศิลปะการต่อสู้จีน มีการกล่าวกันว่าในบรรดาศิลปะการต่อสู้ของประเทศอื่นนอยังมีเจ้านายชั้นนำของระดับแกรนด์มาสเตอร์และประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริงของพวกเขาอาจไม่เลวร้ายไปกว่ากองทัพที่แตกหักหมื่น เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองครอบครัวเฟยเกือบจะยอมรับผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดและในหมู่ผู้คนที่ส่งมาในวันนี้มีเกือบ10คนที่มีความแข็งแกร่งสามารถเข้าถึงศิลปินการต่อสู้4ดาวและส่วนที่เหลือก็อยู่ในอันดับของศิลปินการต่อสู้2ดาว และ3ดาวและประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวมยังคงแข็งแกร่งมาก หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนพิธีการศุลกากรกลุ่มนี้ไม่กล้าที่จะชะลอตัวลงเพียงเล็กน้อยและขับรถไปยังไงจีเอ ทันที ตามแผนเดิมของพวกเขาหลังจากมาถึงอิกะพวกเขาทันทีโจมตีนินจาอิกะโดยตรงไปยังขโมยเพื่อจับกษัตริย์ก่อนและในกรณีใดๆพวกเขาต้องควบคุมฮัตโตริฮันโซเป็นชิปต่อรองเพื่อเจรจากับฮัตโตริคาซูโอะและแลกเปลี่ยนกับเฟยฮาหยาง แม้ตระกูลเฟยได้จัดแผนการล่าถอยล่วงหน้าแล้วและหลังจากจับคนได้พวกเขาก็ถูกหน้าตัวไปยังท่าเรือที่ใกล้ที่สุดทันที จากนั้นจึงลักลอบนำออกจากญี่ปุ่นโดยเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการแสวงหาของรัฐบาลญี่ปุ่น ในโลกของศิลปะการต่อสู้นินจาไม่แข็งแรงมาก ความเหนือกว่าของพวกเขาสามารถนำมาเล่นได้เมื่อนินจาอยู่ในเงามืดและเมื่อนินจาสัมผัสกับแสงประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาจะลดลงอย่างมาก ดังนั้นเจ้านายของตระกูลเฟยจึงมั่นใจในการกระทำนี้มาก อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขามาถึงเมืองอิกะพวกเขาไม่ทราบว่าสถานีนินจาของไอจีเอว่างเปล่าแล้ว การรอคอยพวกเขาที่นี่มีหลายร้อยหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายที่มีอาวุธหนักและทุ่มเท ครั้งสุดท้ายที่ซูรูโอออกจากคุกและหายตัวไปในทะเลมันเป็นความอัปยศที่ยิ่งใหญ่สำหรับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของญี่ปุ่น หากไม่ทราบที่อยู่ของซัวยูโอลีฝ่ายญี่ปุ่นแทบจะไม่สามารถปลอบโยนตัวเองได้ด้วยเหตุผลที่ซูอายูโอลีน่าจะตาย แต่น่าเสียดายที่หลังจากการต่อสู้ของภูเขาเย่หลิงซัวยูโอลีก็ประกาศในลักษณะที่สูงว่าเขาได้เข้าร่วมหอมังกรหมื่นมังกรซึ่งทำให้ฝ่ายญี่ปุ่นสูญเสียใบหน้า แม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งของหอมังกรหมื่นมังกรแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อต้านทั้งตีปุ่น แต่องค์กรทหารรับจ้างของหอมังกรหมื่นมังกรไม่กลัวสวรรค์และความสามารถในการเจาะและความสามารถในการทลายโล่งนั้นแข็งแกร่งมาก และฝ่ายญี่ปุ่นไม่มีทางเลือกนอกจากการยึดองค์กรทหารรับจ้างขนาดใหญ่เช่นนี้และหวังว่าทหารรับจ้างเหล่านี้จะไม่มาญี่ปุ่นเพื่อสร้างปัญหา ดังนั้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาจึงไม่กล้าขอใครบางคนจากหอมังกรหมื่นก้อน ในความเป็นจริงพวกเขายังรู้เป็นอย่างดีในใจของพวกเขาว่าหอมังกรหมื่นมังกรได้รับแจ้งเป็นอย่างดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้ว่าซูรูถูกแยกออกจากความเป็นศัตรูและความพัวพันของฝ่ายญี่ปุ่นแต่แม้ในกรณีนี้หอมังกรหมื่นมังกร ยังประกาศการเข้าร่วมของซู RUOLI นั่นคือเป็นที่ชัดเจนว่าต้องการครอบคลุมสู่ RUOLI หากฝ่ายญี่ปุ่นขอหอมังกรหมื่นก้อนเพื่อขอใครสักคนจริงมันจะสร้างคานกับหอมังกรหมื่นก้อนอย่างแน่นอน ดังนั้นฝ่ายญี่ปุ่นจึงแสร้งทำเป็นหูหนวกและโง่และไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับซู RUOLI ที่เข้าร่วมหอมังกรหมื่นก้อน บทที่ 4202 อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ยังทำให้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของญี่ปุ่นถูกประณามอย่างบ้าคลั่งโดยคนในประเทศ ฝ่ายความมั่นคงซึ่งกลั้นหายใจอยู่ต้องการหาโอกาสที่จะต่อสู้กับการต่อสู้แบบพลิกผันแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นสงบสุขทั้งภายในและภายนอกและไม่มีเวทีให้พวกเขาเล่น ในประเทศครอบครัวอิโตะกลายเป็นครอบครัวแรกในประเทศด้วยความเหนือกว่าอย่างแท้จริงและกองกำลังนินจาที่สากันหลายตัวก็ติดอยู่กับตระกูลอิโตะเพื่อให้ครอบครัวใหญ่และกองกำลังนินจาหยุดการต่อสู้อย่างสมบูรณ์ และในต่างประเทศตั้งแต่การหลบหนีของโซซาวาริไม่มีกองกำลังต่างประเทศที่มุ่งเน้นไปที่ญี่ปุ่นและทันใดนั้นก็แขวนแผนกรักษาความปลอดภัยทั้งหมดไว้บนคอลัมน์แห่งความอัปยศ ด้วยเหตุนี้เคล็ดลับลึกลับจึงกลายเป็นกุญแจสากันในการพลิกผันของแผนกรักษาความปลอดภัยทั้งหมด เมืองไอกะเองเป็นเมืองที่เล็กมากอย่ามองชื่อกับเมืองแต่ในความเป็นจริงมันเป็นการควบรวมกิจการของหมู่บ้านหลายแห่งเพื่อบอกว่าประชากรและขนาดพื้นที่ไม่ดีเท่าเมืองในประเทศจีน ในเมืองเล็กๆที่มีประชากร 10,000 คนประชากรส่วนใหญ่ยังคงเป็นเกษตรกรชาวญี่ปุ่นที่ทำงานหนักในชนบทโดยรอบและมีผู้อยู่อาศัยเพียง2 หรือ 3,000 คนที่อาศัยอยู่ในเมือง ในจานวันนี้คน2 หรือ 3,000 คนของครอบครัวอิกะคิดเป็นหลายร้อยคน ส่วนที่เหลือนอกเหนือจากข้าราชการพลเรือนอนแล้วประชาชนทั่วไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของคนอื่นยังรับใช้ครอบครัวอิกะ ดังนั้นในใจกลางเมืองเล็กๆแห่งนี้ข้อหาสอส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินของนินจาอิกะและตระกูลอิกะเป็นเจ้าของเมือง ตอนนี้หลังจากครอบครัว IGA ซึ่งเป็นเจ้าของได้ออกไปหลายคนที่ให้บริการครอบครัว IGA ในเมืองเล็กๆก็ได้รับการแจ้งเตือนและอยู่ในวันหยุดชั่วคราวที่บ้าน ทันใดนั้นเมืองก็กลายเป็นไร้ชีวิตชีวา ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากสถานที่มีขนาดเล็กมากและจุดขายเพียงอย่างเดียวคือนินจา IGA อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในสถานที่นี้มีพื้นที่น้อยสำหรับการพัฒนาทั้งในแนวตั้งและแนวนอนเพื่อให้มีนักท่องเที่ยวน้อยมากที่นี่ ควบคู่ไปกับความจริงที่ว่ามันเป็นคืนแล้วแม้แต่คนบนถนนก็มีน้อยและน่าสงสารและแม้แต่เงาของนักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถมองเห็นได้ สำหรับเมืองเล็กๆ เช่นนี้การไหลเข้าของผู้คนหลายร้อยคนในลมหายใจเดียวดูเหมือนจะฉับพลันเล็กน้อยในตัวเอง เมื่อผู้คนในตระกูลเฟยเดินทางมาถึงเมืองไอกะด้วยยานพาหนะหลายสิบคันกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายของญี่ปุ่นที่ถูกซุ่มโจมตีมานานในเมืองอิกะได้ค้นพบการดานงอยู่ของพวกเขาแล้ว เป็นผลให้กองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายเริ่มถูกกำปั้นของพวกเขาด้วยกันรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะกวาดล้างแก๊งนี้ เจ้านายกลุ่มนี้ส่งโดยตระกูลเฟยยังพบความผิดปกติบางอย่างในเวลานี้ เดิมทีพวกเขาคิดว่าแม้ว่าเมืองใน GA จะมีขนาดเล็กแต่ก็จะไม่สะดุดตาเกินไปสำหรับคนหลายร้อยคนที่จะเข้ามา แต่ตอนนี้เรามองไปที่มันสถานการณ์จะแตกต่างจากที่พวกเขาคาดหวัง มีรถน้อยมากบนถนนและรถหลายสิบคันของพวกเขาขับรถเข้าไปใน GA จากสี่แยกต่างๆทีละคันและถนนเกือบจะเต็มไปด้วยรถของพวกเขา หนึ่งในรองกัปตันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องและพูดกับกัปตันรถคันอื่นด้วยโทรศัพท์มือถือของเขาว่า เจ้านายฉันจะรู้สึกอย่างไรว่าสถานที่ที่แตกสลายนี้ไม่ถูกต้อง ทุกที่ไร้ชีวิต ใช่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเมืองนี้จะถูกทิ้งร้างดังนั้น กัปตันยังสับสนเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยต่อเขาและพูดว่าคฤหาสน์ของนินจาอิกะอยู่ในใจกลางเมืองปราสาทไอจีเอกันสมาชิกส่วนใหญ่ของครอบครัวไอจีอาศัยอยู่ที่นั่นรวมถึงผู้นาของฮัตโตริฮันโซรุ่นของพวกเขาเรา ต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุดจับคนโดยเร็วที่สุดจับคนให้เร็วที่สุดเมืองเล็กๆนอกจากนี้ยังมีข้อได้เปรียบของเมืองเล็กๆต้าหนวดที่นี่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นไม่เกิน50คนและต้าหนวดติดอาวุธคาดว่าจะมี20คน โดยทั่วไปไม่ต้องกังวลและการจราจรที่นี่ดีมากมันง่ายกว่าที่จะถอยในระยะสั้นมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา บทที่ 4203 เมื่อฝูงชนได้ยินเขาพูดแบบนี้พวกเขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามในเวลานี้ปราสาท IGA Country ขนาดใหญ่ไม่มีสุนัข อย่างไรก็ตามในเวลานี้เมือง IGA WASHIGU.
กำลังคึกคัก เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วนินจาโคกะได้รับคำสั่งจากอิโตะนาโอโกะให้แอบเข้าไปในเมืองงอยกะเคาน์ตี้ปลอมตัวเป็นที่อยู่อาศัยและเตรียมของขวัญสุดพิเศษสำหรับเจ้านายของตระกูลเฟยอย่างระมัดระวัง เจ้านายของตระกูลเฟยไม่ทราบว่ามีการหลอกลวงและพวกเขาใช้ประโยชน์จากคืนเพื่อแยกย้ายกันไปและปีนจากผนังด้านนอกเข้าไปในกำแพงด้านนอกของเขตอิกะได้อย่างง่ายดาย ในเวลานี้กองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายผ่านโดรนได้ส่งกำลังพลหลายร้อยเมตรในอากาศติดตามการกระทำของคนกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิดโดยเห็นว่าพวกเขาทั้งหมดแทรกซึมเข้าไปในปราสาทปืนใน GA อย่างรวดเร็วผู้รับผิดชอบในที่เกิดเหตุถามผู้บัญชาการทันทีเพื่อขอคำแนะนำหัวหน้าเป้าหมายได้เข้าสู่ปราสาทปืนใน GA ทั้งหมดเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดพร้อมแล้วมือปืนได้ครอบครองความสูงของผู้บังคับบัญชาทั้งหมดรอบปราสาทปืนใน GA คุณจะดำเนินการตามการจับกุมหรือไม่ ผู้ บัญชาการทันทีกล่าวว่าไม่ต้องกังวลดูเหมือนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือนินจาอิกะและเนื่องจากเราได้วางเทน RORY เน็ตเราอาจรอให้พวกเขาต่อสู้ ผู้ ใต้บังคับบัญชารีบกล่าวว่าเซอร์ถ้าเราทำมันตอนนี้เราสามารถจับพวกเขาทั้งหมดและลดการสูญเสียก่อนที่พวกเขาจะทำ ผู้ บัญชาการกล่าวว่าบัดนี้สิ่งที่จะทำเพื่อลงโทษพวกเขาบุกรุกบ้านส่วนตัวเมื่อถึงเวลาที่จะประกาศให้โลกภายนอกทราบว่าเราได้จับกลุ่มอาชญากรที่บุกรุกบ้านของผู้คนผู้คนจะหัวเราะเยาะฟันของพวกเขา ดังนั้นเราต้องรอให้พวกเขาลงมือก่อนละทาเรื่องใหญ่ออกจากสถานการณ์แล้วเราจะจับมันตรงทันทีที่ คำพูดตกลงมาปราสาทตริกากุลทั้งหมดก็ระเบิดขึ้นทันที การระเบิดอย่างรุนแรงทำให้ทั้งเมืองของ IGA รู้สึกราวกับว่ามันถูกแผ่นดินไหวและปราสาท IGA คอนไทซึ่งครอบคลุมพื้นที่หลายแสนตารางเมตรก็ระเบิดเป็นเปลวไฟในทันที ภายในปราสาทของ IGA คอนไทมีจุดระเบิดอย่างน้อย10จุดระเบิดในเวลาเดียวกันและอาคารไม้ภายในที่มีอายุอย่างน้อย3หรือ400ปีก็พุ่งลงไปในทะเลแห่งไฟทันที และนายครอบครัวเฟยกว่า100คนที่เพิ่งแทรกซึมเข้าไปในเมืองใน GA Country อย่างเงียบๆถูกฆ่าตายและได้รับบาดเจ็บในทันที ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้เหล่านี้จากทั่วทุกมุมโลกไม่เคยฝันว่าสิ่งที่รอพวกเขาไม่ใช่นินจา IGA ที่มีดาบยาว แต่เป็นระเบิดที่ทรงพลัง มากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการระเบิดเพียงอย่างเดียวและไฟที่ลุกโชนหลังจากการระเบิดทำให้ส่วนที่เหลืออยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ท่ามกลางกองไฟเปนอครั้งคราวเสียงกรีดร้องที่สิ้นหวังก็ดังขึ้นเหมือนการล้างบาปทำให้คนเป็นหวาดกลัวยิ่งขึ้น ผู้บัญชาการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิกำลังดูการถ่ายทอดสดผ่านภาพโดรนและทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อเห็นที่เกิดเหตุระเบิดรุนแรง เขายังไม่คาดคิดว่านินจาอิกะจะไม่โอ้อวดกับศิลปะการต่อสู้ การดวลกันระหว่างนักศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่อาวุธเย็นๆเหรอมันระเบิดแบบนี้ได้ยังไงมันจะดีได้ยังไง การตอบโต้หลายร้อยครั้งได้รับข่าวล่วงหน้าและพวกเขาสามารถปล่อยให้เรื่องใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นภายใต้จมูกของพวกเขาและถ้าสิ่งนี้จะออกไปใบหน้าของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิจะไม่ต้องการมันจริงๆประหม่าเขาเบลออย่างรวดเร็วผู้ก่อการร้ายเหล่านี้กล้าที่จะโจมตีผู้ก่อการร้ายที่น่าสยดสยองเช่นนี้ในดินแดนของญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ของเราและกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายทั้งหมดก็ส่งไปจับกุมพวกเขาทั้งหมดเพื่อฉันทันที ผู้ ใต้บังคับบัญชารีบกล่าวว่า เซอร์ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้ทำการระเบิดนี้และการซูมเข้าบนหน้าจอโดรนจะเห็นได้ว่าพวกเขาประสบกับความสูญเสียอย่างหนักในการระเบิดบางทีอาจเป็นนินจาอิกะที่เป็นคนทำ ผู้ บัญชาการทันทีกล่าวว่าบากาจุดประสงค์เดิมของพวกเขาคือการสร้างระเบิดก่อการร้ายจานวนมากในเมืองอิกะ แต่ต้องขอบคุณการตรวจจับและล้อมผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ในเขต IGA ในช่วงต้นของเราเราจึงบังคับให้ผู้ก่อการร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดระเบิดด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าเรา และชนชั้นสูงต่อต้านการก่อการร้ายของเราภายใต้คำสั่งที่ถูกต้องของสำนักงานความมั่นคงแห่งมาตุภูมิไม่เพียงแต่ไม่ได้รับความเสียหายใดๆแต่ยังปกป้องคนธรรมดาของทั้งเมืองใน GA ซึ่งเป็นปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายที่สมบูรณ์แบบ